ท้องฟ้ายามค่ำคืนของวันที่ 25 เมษายนแฝงไว้ด้วยความลับที่ถักทอด้วยแสงและเงาเขียนไว้บนดวงดาวสำหรับผู้ที่รู้วิธีอ่านมันกำลังมาถึงการเรียงตัวสามเส้าระหว่างดวงจันทร์ดาวศุกร์และดาวเสาร์เหตุการณ์ที่เหนือกว่ากลไกท้องฟ้าอย่างเรียบง่ายและสัมผัสถึงเส้นใยลึกที่สุดของจิตวิญญาณคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ยินยอมอย่างรู้ตัวแม้ว่าคุณจะไม่ได้ลงนามในสัญญาใดๆคุณก็ถูกเลือกแล้วจักรวาลไม่ขออนุญาตเมื่อตัดสินใจที่จะขับเคลื่อนฟันเฟืองที่ละเอียดอ่อนที่สุดของการดำรงอยู่มันรับรู้ลายเซ็นพลังงานที่คุณปล่อยออกมาแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณและนั่นคือสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาแห่งจักรวาลนี้ รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนเบาๆที่ไหลผ่านร่างกายของคุณเมื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้ามาใกล้การเปลี่ยนแปลงในความถี่ของอากาศการสั่นไหวเล็กน้อยที่ปลายนิ้วของคุณเมื่อดวงตาของคุณเหลียวมองท้องฟ้าคุณจะได้เห็นมากกว่าจุดแสง3จุดที่เรียงตัวกันคุณจะเห็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง การเรียงตัวของดวงดาวนี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สามารถคำนวณได้มันคือประตูช่วงเวลาอันหายากที่พลังจักรวาล3ดวงรวมพลังกันอย่างแม่นยำจนสร้างกระแสน้ำวนที่สามารถป่ารับโครงสร้างแง่มุมลึกของสนามออร่าของคุณเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังวาดสัญลักษณ์สักบนท้องฟ้าและทุกเส้นของสัญลักษณ์นั้นสั่นสะเทือนกับส่วนเฉพาะของตัวตนของคุณ ตัวแสดงหลักดวงแรกในการพบกันนี้คือดาวศุกร์ดาวเคราะห์แห่งความรักความงามและคุณค่าแต่อย่าเข้าใจผิดในระหว่างการเรียงตัวนี้ดาวศุกร์ไม่ได้ปรากฏตัวในฐานะเทพีแห่งความรักที่หวานชื่นเธอมาในฐานะผู้ทดสอบยิ่งใหญ่ผู้ที่วางตรงหน้าคุณซึ่งความงามความสุขหรือการเชื่อมต่อชนิดที่อาจล่อลวงคุณมากที่สุด คุณจะถูกทดสอบด้วยบางสิ่งที่ดูหวานสดใสบางทีอาจจะน่าดึงดูดใจอย่างต้านทานไม่ได้บางสิ่งที่พูดโดยตรงกับความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณและนี่คือความย้อนแย้งการดอบของดาวศุกร์นี้ไม่ใช่เรื่องของการต้านทานความสุขหรือปฏิเสธความงามแต่เป็นเรื่องของการแยกแยะระหว่างแรงดึงดูดผิวเผินกับคุณค่าที่แท้จริงระหว่างความเจิดจ้าง่ายๆกับความเงียบที่แท้จริงของจิตวิญญาณ ในช่วงเวลานี้ออร่าของคุณกำลังพูดดังกว่าคำพูดของคุณดาวศุกร์ขยายสนามพลังงานที่คุณปล่อยออกมาตามธรรมชาติทำให้มันทรงพลังมากขึ้นมีแรงดึงดูดมากขึ้นคุณกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆพลังงานของคุณกำลังสื่อสารอะไรเมื่อคุณเข้าสู่สภาพแวดล้อมไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดที่สำคัญตอนนี้แต่เป็นสิ่งที่คุณเป็น ควบคู่ไปกับการเต้นรำแบบดาวศุกร์นี้ดาวเสาร์มองดูเจ้าแห่งเวลาและโครงสร้างผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อตัดสินแต่เพื่อวัดเขาสังเกตอย่างเงียบๆเหมือนครูผู้มีประสบการณ์ที่หยุดเดินไปรอบๆห้องเรียนและเพียงแค่สังเกตนักเรียนที่กำลังทำงานสำคัญ ดาวเสาร์อยากเห็นว่าคุณได้รวมสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรู้หรือไม่ว่าจิตวิญญาณที่คุณปฏิบัติอยู่นั้นฝังอยู่ในทางเลือกประจำวันของคุณจริงๆหรือไม่ในความคิดอัตโนมัติของคุณในปฏิกิริยาโดยธรรมชาติของคุณเขาไม่ได้ให้รางวัลกับความพยายามแต่ให้รางวัลกับความจริงไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบแต่มองหาความจริงแท้ ในขณะที่ดาวศุกร์ล่อลวงและทดสอบดาวเสาร์สังเกตและวัดและตรงกลางของการเต้นรำแห่งจักรวาลนี้ดวงจันทร์ซึ่งเป็นตัวแทนของแก่นแท้ทางอารมณ์ที่ลึกที่สุดของคุณขยายทุกอย่างเธอทำให้ทุกความรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นทุกสัญชาตญาณชัดเจนมากขึ้นทุกความจริงภายในไม่สามารถละเลยได้ การจัดวางของดวงดาวนี้มีผลอย่างทรงพลังต่อขอบเขตความสัมพันธ์ของคุณไม่ใช่เรื่องของการเข้าสังคมแต่เป็นเรื่องของการเลือกสรรในระดับพลังงานลึกๆคุณอาจสังเกตเห็นความต้องการอย่างฉับพลันที่จะเชื่อมต่อกับคนบางคนอีกครั้งในขณะที่รู้สึกห่างเหินโดยธรรมชาติกับคนอื่นๆไม่มีผู้กระทำผิดในการเคลื่อนไหวนี้มีเพียงความถี่ที่จัดเรียงหรือผลักกันโดยธรรมชาติคุณกำลังพบกระจกเงาคนที่สะท้อนว่าคุณกำลังกลายเป็นใครไม่จำเป็นต้องเป็นใครที่คุณเคยเป็นมาก่อนนี้เป็นช่วงเวลาของการประเมินความผูกพันที่สั่นสะเทือนกับแก่นแท้ปัจจุบันของคุณอย่างแท้จริง การเชื่อมต่อบางอย่างที่ดูเหมือนแข็งแกร่งอาจเผยให้เห็นความเปราะบางของมันอื่นๆที่เคยหลับไหลอาจตื่นขึ้นด้วยพลังชีวิตใหม่อนุญาตให้กระแสนี้ไหลการเรียงตัวทำหน้าที่เป็นเรดาร์ทางจิตวิญญาณระบุสิ่งที่เป็นของเส้นทางของคุณอย่างแท้จริงในช่วงเวลานี้ ถ้าคุณพบว่าตัวเองหลงไหลในใครบางคนหรือบางสิ่งในช่วงเวลานี้ถามตัวเองว่าแรงดึงดูดนี้มาจากอีโก้หรือจิตวิญญาณของฉันดาวศุกร์กำลังทดสอบความอ่อนแอของฉันเท่านั้นหรือกำลังนำฉันไปสู่ความงามที่แท้จริงที่เป็นของวิวัฒนาการของฉัน มีคุณสมบัติของการทบทวนพลังงานในเหตุการณ์นี้ราวกับว่าทุกการเลือกที่คุณได้ทำในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากำลังถูกตรวจสอบอย่างอ่อนโยนไม่ใช่โดยผู้พิพากษาที่เข้มงวดแต่โดยผู้สังเกตการณ์ที่เห็นอกเห็นใจซึ่งปรารถนาเพียงให้คุณยอมรับความจริงของตัวคุณเอง ถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองถ้าคุณยอมให้หน้ากากของคุณหล่นลงดาวเสาร์จะทำให้เส้นทางของคุณมั่นคงจะให้โครงสร้างแก่ความฝันของคุณความแข็งแกร่งให้วิสัยทัศน์ของคุณความถาวรให้การเปลี่ยนแปลงของคุณในขณะที่ดาวศุกร์เสกเสน่ห์และดวงจันทร์ทำให้ไวต่อความรู้สึกดาวเสาร์สร้างเขาเป็นสถาปนิกที่เปลี่ยนแรงบันดาลใจให้เป็นความจริงที่ยั่งยืน บางคนจะรู้สึกถึงพลังงานนี้เป็นการเรียกร้องอย่างอ่อนโยนสู่ความเงียบความต้องการถอนตัวทำสมาธิครุ่นคิดคนอื่นๆจะรู้สึกถึงแรงกระตุ้นสร้างสรรค์อย่างเข้มข้นความจำเป็นที่จะแสดงออกถึงบางสิ่งที่สวยงามและจริงผ่านศิลปะการเขียนดนตรีหรือรูปแบบการสร้างสรรค์ใดๆในทั้งสองกรณีข้อความก็เหมือนกันจัดเรียงตัวเองให้ตรงกับความถี่ที่แท้จริงของคุณเองอย่าพยายามเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นอย่าปิดบังความเจิดจ้าของคุณอย่าลดแสงของคุณนี้เป็นช่วงเวลาของความซื่อสัตย์อย่างถึงที่สุดกับตัวคุณเอง ถ้าคุณกำลังดูถึงตรงนี้แสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าความถี่ของฉันคือความซื่อสัตย์ฉันอยากรู้ว่าใครกำลังดูดซับข้อความนี้ในแก่นแท้ของพวกเขาจริงๆการเรียงตัวสามเส้าทำหน้าที่เป็นตัวขยายของสิ่งที่มีอยู่แล้วถ้ามีความสับสนในชีวิตของคุณมันอาจดูวุ่นวายมากขึ้นในตอนแรกถ้ามีความชัดเจนมันก็จะยิ่งใสแจ๋วมากขึ้นนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะบังคับการเปลี่ยนแปลงแต่เพื่อยอมให้ความจริงปรากฏขึ้นโดยธรรมชาติ มีคุณสมบัติเกือบจะเป็นพิธีกรรมในการจัดวางดวงดาวนี้ราวกับว่าจักรวาลกำลังทำพิธีเงียบๆและคุณเป็นผู้เข้าร่วมที่สำคัญแม้จะอยู่ห่างไกลความตระหนักรู้ของคุณเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์การมีอยู่ของคุณมีความสำคัญ คุณกำลังถูกมองไม่เพียงแต่โดยดาวเคราะห์และดวงดาวแต่โดยปัญญาที่ขับเคลื่อนทั้งหมดนี้โดยจิตสำนึกของจักรวาลที่บางคนเรียกว่าพระเจ้าคนอื่นเรียกว่าแหล่งที่มาคนอื่นๆยังเรียกว่าจักรวาลไม่ว่าคุณจะใช้ชื่ออะไรให้รู้ว่ามีการยอมรับเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่มุมมองของการตัดสินแต่เป็นความรักของการยอมรับอย่างลึกซึ้งในระหว่างการเรียงตัวนี้คุณได้รับเชิญให้มองเห็นตัวเองเหมือนที่จักรวาลเห็นคุณในความสมบูรณ์ของคุณด้วยแสงและเงาของคุณในศักยภาพเต็มของคุณ นี่ไม่ใช่แค่ประตูธรรมดามันเป็นการตัดสินใจที่กำลังเกิดขึ้นในก้นบึ้งของจิตวิญญาณคุณการปรับทิศทางที่ละเอียดอ่อนซึ่งจะมีผลที่เป็นรูปธรรมในสัปดาห์และเดือนต่อๆไปสิ่งที่คุณปลูกตอนนี้ในแง่ของเจตนาความตระหนักรู้และการจัดเรียงงอกในอนาคตอันใกล้ บางคนอาจรู้สึกถึงพลังงานนี้เป็นความวิตกกังวลความรู้สึกของบางสิ่งสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ว่าคืออะไรแน่ๆถ้าเป็นกรณีของคุณให้หายใจอนุญาตความไม่สบายนี้ไม่ใช่สัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่มีบางอย่างกำลังถูกกระตุ้น เหมือนเครื่องดนตรีที่กำลังถูกปรับเสียงมีช่วงเวลาของความตึงเครียดก่อนความกลมกลืนที่สมบูรณ์แบบระบบพลังงานของคุณกำลังถูกปรับเทียบใหม่ให้มีความถี่ที่สูงขึ้นละเอียดมากขึ้นความไม่สบายเป็นเพียงชั่วคราวการเปลี่ยนแปลงนั้นยั่งยืน สิ่งที่ทำให้ช่วงเวลานี้ทรงพลังเป็นพิเศษคือความหายากของมันการจัดวางเฉพาะนี้ด้วยดาวเคราะห์เหล่านี้ในระยะทางที่แน่นอนนี้ด้วยประจุพลังงานเฉพาะนี้จะไม่เกิดซ้ำในรูปแบบเดียวกันมันเป็นเอกลักษณ์มันคือตอนนี้ดาวศุกร์ในความงามที่เปล่งประกายทั้งหมดของเธอเทพระบายพระคุณของเธอลงบนความสามารถในการดึงดูดและให้คุณค่าของคุณดวงจันทร์ในภูมิปัญญาโบราณของเธอกระตุ้นน้ำแห่งอารมณ์ที่ลึกที่สุดของคุณและดาวเสาร์เจ้าแห่งเวลาสังเกตเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมีรากแข็งแรงพอที่จะอยู่ต่อไป นี่เป็นช่วงเวลาแห่งเกียรติยศแห่งความเคารพต่อเส้นทางที่คุณเลือกต่อความท้าทายที่คุณเผชิญต่อความจริงที่คุณพิชิตไม่มีความบังเอิญในจักรวาลถ้าคุณกำลังรับข้อความนี้เป็นเพราะสนามพลังงานของคุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่การเรียงตัวนี้มอบให้ บางคนจะพบความชัดเจนอย่างฉับพลันเกี่ยวกับจุดประสงค์ชีวิตของพวกเขาในช่วงเวลานี้คนอื่นๆความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับรูปแบบซ้ำๆที่ต้องปล่อยวางคนอื่นๆอีกการยืนยันอย่างสงบว่าพวกเขาอยู่ตรงที่ที่ควรอยู่พอดี สิ่งที่ทุกคนจะมีร่วมกันคือความรู้สึกว่ามีบางสิ่งสำคัญกำลังถูกปลูกตอนนี้เมล็ดพันธุ์จักรวาลที่ผลของมันอาจจะเข้าใจอย่างสมบูรณ์แบบได้เมื่อเวลาผ่านไปเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างทางปัญญาจิตวิญญาณของคุณรู้ร่างกายของคุณรู้พลังงานของคุณรู้ การเรียงตัวนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มนุษยชาติทั้งหมดกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงที่เร่งตัวขึ้นไม่ใช่โดยบังเอิญเหตุการณ์บนท้องฟ้าเช่นนี้ทำหน้าที่เป็นตัวชี้ทางจักรวาลกำหนดทิศทางความสนใจร่วมของเราไปยังสิ่งที่ต้องมองเห็นรู้สึก เปลี่ยนแปลง คุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเส้นทางส่วนตัวของคุณเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับเส้นทางส่วนรวมสิ่งที่คุณเยียวยาในตัวเองเยียวยาทั้งหมดสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของคุณเองมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกโลก ถึงเวลาที่จะปล่อยความคาดหวังเกี่ยวกับวิธีที่พลังงานนี้ควรแสดงออกในชีวิตของคุณอนุญาตให้มันไหลไปตามธรรมชาติพบช่องทางที่เหมาะสมที่สุดพื้นที่ที่ต้องการความสนใจมากที่สุด ส่วนของตัวตนคุณที่พร้อมจะพัฒนา บางคนจะรู้สึกถึงผลของการเรียงตัวนี้ทันทีเหมือนแสงแห่งความเข้าใจหรือการเปลี่ยนแปลงฉับพลันในสถานการณ์ภายนอกสำหรับคนอื่นๆจะเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าเหมือนคลื่นอ่อนๆที่ค่อยๆปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ของชายหาด ไม่ว่าในกรณีใดให้รู้ว่าพลังงานนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่ผ่านคุณคุณเป็นผู้สร้างร่วมของช่วงเวลาจักรวาลนี้ความตระหนักรู้ของคุณทางเลือกของคุณความถี่การสั่นสะเทือนของคุณทั้งหมดนี้มีอิทธิพลต่อวิธีที่คุณจะประสบกับการเรียงตัวนี้ สิ่งที่สวยงามที่สุดในทั้งหมดนี้คือไม่มีสูตรเดียวไม่มีเส้นทางที่ถูกต้องไม่มีคำตอบเด็ดขาดจิตวิญญาณแต่ละดวงจะประสบกับพลังงานนี้ตามเส้นทางเฉพาะของตนสิ่งที่สำคัญคือความจริงแท้ที่คุณยอมให้ตัวเองสัมผัสด้วย ถ้าคุณรู้สึกถึงการเรียกร้องที่จะทำพิธีกรรมในช่วงเวลานี้ก็จงทำจุดเทียนทำสมาธิใต้ดวงดาวเขียนความตั้งใจที่ลึกที่สุดของคุณสร้างพิธีกรรมของคุณเองที่สันพ้องกับความจริงภายในของคุณรูปแบบนั้นสำคัญน้อยกว่าเจตนา มีความอ่อนโยนในการเรียงตัวนี้แม้จะมีพลังมากเหมือนการสัมผัสของครูที่รู้ว่าต้องใช้แรงกดมากเท่าไหร่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปพอดีกับสิ่งที่จำเป็นต้องปลุกในตัวคุณในขณะนี้ ดาวศุกร์นำมาซึ่งความงามความสง่างามความรักดวงจันทร์นำมาซึ่งอารมณ์ลึกซึ้งสัญชาตญาณความทรงจำของบรรพบุรุษดาวเสาร์นำมาซึ่งโครงสร้างความรับผิดชอบความเป็นผู้ใหญ่ร่วมกันพวกเขาสร้างซิมโฟนีแห่งจักรวาลที่สั่นพ้องกับแง่มุมเฉพาะของตัวตนคุณ นี่เป็นโอกาสสำหรับการจัดเรียงอย่างลึกซึ้งไม่ใช่กับความคาดหวังภายนอกแต่กับความจริงแท้ของคุณเองกับสิ่งที่คุณรู้ในก้นบึ้งของจิตวิญญาณคุณว่าคุณมาทำอะไรที่นี่กับคุณภาพเฉพาะของแสงที่มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถนำมาสู่โลก คุณไม่ได้โดดเดี่ยวในเส้นทางนี้จิตวิญญาณที่ตระหนักรู้หลายพันดวงรอบโลกกำลังรู้สึกถึงพลังงานเดียวกันนี้แต่ละคนในแบบของตัวเองมีชุมชนที่มองไม่เห็นของผู้แสวงหาที่เช่นเดียวกับคุณใส่ใจกับการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนของจักรวาลและความหมายที่ลึกซึ้งกว่า การเรียงตัวนี้ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นสำหรับระยะใหม่ของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณสิ่งที่คุณเริ่มต้นตอนนี้ในแง่ของจิตสำนึกเจตนาและการจัดเรียงมีศักยภาพที่จะเบ่งบานในแบบที่คุณอาจยังนึกไม่ถึง เชื่อในภูมิปัญญาของร่างกายคุณในปัญญาของจิตวิญญาณคุณในความสมบูรณ์แบบของปัจจุบันขณะคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณจำเป็นต้องอยู่เพื่อรับสิ่งที่คุณต้องรับจากการจัดวางดวงดาวที่ไม่ซ้ำใครนี้ พลังงานนี้ไม่ย้อนกลับมันเปลี่ยนแปลงและนั่นก็เพียงพอมันขยับสิ่งที่ต้องถูกขยับส่องสว่างสิ่งที่ต้องถูกมองเห็นเร่งปฏิกิริยาสิ่งที่พร้อมจะปรากฏบทบาทของคุณคือเพียงแค่อนุญาตด้วยความตระหนักรู้ด้วยการอยู่กับปัจจุบันด้วยการเปิดรับ จำไว้ว่าคุณไม่ได้สังเกตเหตุการณ์นี้จากภายนอกคุณเป็นส่วนหนึ่งของมันดาวเคราะห์ไม่ได้อยู่เพียงแค่บนท้องฟ้าพลังงานของพวกมันสั่นพ้องภายในตัวคุณกับดาวเคราะห์เดียวกันที่แสดงในแผนที่ดวงดาวกำเนิดของคุณในโครงสร้างพลังงานส่วนตัวของคุณ ฉันอยากเตือนว่านี่เป็นเพียงแค่การชำเลืองมองความรู้ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราแบ่งปันในคลับสมาชิกของเราที่นี่บน YouTube มูลค่าการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปทำให้พันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกร่วมสำเร็จเป็นวิธีที่จะสนับสนุนงานนี้ในขณะที่ลงลึกในเส้นทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ ในวันข้างหน้าให้ความสนใจกับความบังเอิญที่มีความหมายความฝันสัญชาตญาณที่ผุดขึ้นมาฉับพลันตัวตนที่สูงกว่าของคุณกำลังสื่อสารชัดเจนขึ้นในช่วงนี้ใช้ประโยชน์จากการเปิดพลังงานที่เกิดจากการเรียงตัว อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอย่างเต็มที่ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่าตัดสินอย่ากดข่มอย่าวิเคราะห์มากเกินไปเพียงแค่สังเกตด้วยความเห็นอกเห็นใจและความอยากรู้อยากเห็นมีปัญญาในการตอบสนองทางอารมณ์ตามธรรมชาติของคุณต่อพลังงานนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่จะให้เกียรติความมหัศจรรย์ที่มีอยู่ไม่เพียงแต่บนท้องฟ้าแต่ภายในตัวคุณเพื่อยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของดวงดาวเป็นกระจกภายนอกของกระบวนการภายในที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายพอๆกัน การเรียงตัวสามเส้าเป็นการเตือนจากจักรวาลว่าคุณมีหลายมิติว่าการดำรงอยู่ของคุณไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระนาบทางกายภาพแต่ขยายผ่านมิติของจิตสำนึกที่เรามักไม่ค่อยรับรู้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่คุณตระหนักถึงช่วงเวลานี้ที่ตื่นเพียงพอที่จะยอมรับความสำคัญของเหตุการณ์นี้หลายคนจะเห็นมันเป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็นทางดาราศาสตร์แต่คุณรู้ว่ามันเป็นมากกว่านั้นคุณกำลังถูกสัมผัสโดยความเป็นนิรันดร์โดยจังหวะที่สมบูรณ์แบบของจักรวาลที่ไม่เคยพลาดจังหวะโดยการเต้นรำแห่งจักรวาลที่ยังคงดำเนินต่อไปไม่ลดละและสง่างามผ่านยุคสมัยและในขณะนี้คุณได้รับเชิญให้เต้นรำอย่างมีสติ สังเกตท้องฟ้าในคืนวันที่ 25 เมษายน ถ้าเป็นไปได้ดูการจัดวางดวงดาวที่ไม่ซ้ำใครนี้ด้วยตาของคุณเองแต่สิ่งที่สำคัญกว่ารู้สึกถึงมันด้วยหัวใจของคุณด้วยจิตวิญญาณของคุณด้วยทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เหตุการณ์ภายนอกแต่เป็นการตื่นรู้ภายในการปรับเทียบใหม่ของความถี่การสั่นสะเทือนของคุณที่มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนเส้นทางของการเดินทางของคุณในทางงอที่ละเอียดอ่อนแต่ลึกซึ้ง จำไว้ว่าจักรวาลพูดกับเราเสมอผ่านดวงดาวดาวเคราะห์ความบังเอิญที่มีความหมายประจำวันการพบกันที่ดูเหมือนบังเอิญคำถามคือเรากำลังฟังหรือไม่ การเรียงตัวนี้เป็นการเรียกร้องให้ฟังลึกยิ่งขึ้นเพื่อปรับการรับรู้ของคุณให้เข้ากับข้อความที่ละเอียดอ่อนที่มีอยู่เสมอแต่มักถูกมองข้ามในเสียงรบกวนของชีวิตสมัยใหม่ คุณพร้อมแล้วแม้ว่าคุณอาจจะไม่รู้สึกเช่นนั้นแม้ว่าคุณอาจมีความสงสัยหรือความกลัวให้รู้ว่าในระดับที่ลึกที่สุดของตัวตนคุณคุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะมาถึงจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ผิดพลาดที่เลือกที่จะอยู่ที่นี่ตอนนี้ ในวันข้างหน้าสัปดาห์และเดือนคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าพลังงานนี้กำลังแสดงออกในชีวิตของคุณอย่างไรอย่ารีบร้อนอย่าบังคับความเข้าใจอนุญาตให้ความหมายเปิดเผยโดยธรรมชาติในเวลาที่สมบูรณ์แบบ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความไว้วางใจแห่งศรัทธาไม่ใช่ในสิ่งภายนอกแต่ในปัญญาที่มีอยู่ในกระบวนการของชีวิตในการเดินทางของจิตวิญญาณในการคลี่คลายของจิตสำนึก คุณกำลังถูกมองเห็นคุณกำลังถูกได้ยินคุณกำลังถูกยอมรับโดยจักรวาลในความจริงที่เป็นแก่นแท้ที่สุดของคุณและนั่นในตัวมันเองก็เป็นพรอันลึกซึ้งแล้ว ในประเพณีโบราณช่วงเวลาเช่นนี้ได้รับการเคารพในฐานะประตูศักดิ์สิทธิ์วิหารถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดเรียงกับเหตุการณ์ดวงดาวที่แม่นยำนักบวชและนักบวชหญิงเตรียมตัวเป็นเดือนเพื่อทำหน้าที่เป็นช่องทางที่มีสติของพลังงานเหล่านี้เมื่อพวกมันมาถึงวันนี้ในยุคสมัยใหม่ของเราภูมิปัญญานี้ยังคงเข้าถึงได้แต่ในรูปแบบใหม่ปรับให้เข้ากับเวลาของเรา ท้องฟ้าเป็นวิหารแรกของมนุษยชาติเสมอหนังสือศักดิ์สิทธิ์เล่มแรกโรงเรียนแห่งความลึกลับแห่งแรกเมื่อคุณมองขึ้นไปและพิจารณาการเรียงตัวนี้คุณกำลังมีส่วนร่วมในพิธีกรรมที่เชื่อมโยงทุกรุ่นของมนุษย์ตลอดกาลเวลาบรรพบุรุษของเรามองดาวเคราะห์เดียวกันรู้สึกถึงพลังงานที่คล้ายกันมองหาความหมายในการจัดวางดวงดาวเดียวกัน ความต่อเนื่องนี้ผ่านกาลเวลาเป็นสิ่งที่ให้ความรู้สึกสบายใจและลึกซึ้งคุณไม่ใช่คนแรกที่รู้สึกเช่นนี้จะไม่ใช่คนสุดท้ายคุณเป็นข้อต่อในโซ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตสำนึกที่ขยายไปข้างหลังไปถึงมนุษย์คนแรกที่มองขึ้นไปด้วยความเคารพและไปข้างหน้าไปถึงคนรุ่นอนาคตที่ยังไม่ได้เกิด ระหว่างการเรียงตัวเช่นนี้ชั้นที่ปกติแล้วแยกมิติของการดำรงอยู่กลายเป็นบางลงซึมผ่านได้มากขึ้นมีคุณภาพคล้ายความฝันในความเป็นจริงประจำวันความฝันอาจดูมีชีวิตชีวามากขึ้นมีความหมายมากขึ้นสัญชาตญาณไหลอย่างอิสระมากขึ้นความบังเอิญที่มีความหมายเพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะสงสัยการรับรู้ที่ละเอียดอ่อนของคุณถ้าคุณรู้สึกถึงการมีอยู่ถ้าคุณได้รับความเข้าใจที่ไม่คาดคิดถ้าคุณรู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่ฉับพลันกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเชื่อมั่นความไวของคุณขยายในช่วงนี้ทำให้คุณสามารถจับความถี่ที่ปกติแล้วจะไม่สังเกตเห็น เวทมนต์ไม่ได้หายไปจากโลกสมัยใหม่เพียงแต่สมมติรูปแบบที่ละเอียดอ่อนกว่าภายในมากขึ้นการเรียงตัวนี้เป็นการเตือนว่าจักรวาลยังคงเต้นรำการเต้นรำแห่งจักรวาลไม่ว่าเราจะให้ความสนใจหรือไม่ก็ตามแต่เมื่อเราเลือกที่จะสังเกตอย่างมีสติเรากลายเป็นผู้มีส่วนร่วมที่กระตือรือร้นในการเต้นรำนี้ไม่ใช่แค่ผู้ชมที่เฉยชา วัตถุท้องฟ้าแต่ละดวงที่เกี่ยวข้องในการเรียงตัวนี้มีปัญญาของตัวเองคุณภาพการสั่นสะเทือนเฉพาะดาวศุกร์แบกลายเซ็นของความรักอันศักดิ์สิทธิ์ความกลมกลืนที่เหนือธรรมดาความงามที่เยียวยาดวงจันทร์นำภูมิปัญญาของวงจรการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องการไหลตามธรรมชาติดาวเสาร์มอบพลังของโครงสร้างที่ยั่งยืนของขอบเขตที่จำเป็นของวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ ร่วมกันพวกเขาสร้างขอดแห่งจักรวาลที่แทบจะไม่เคยได้ยินความถี่ที่กลมกลืนที่สั่นพ้องกับบางส่วนของตัวตนคุณที่อาจยังคงหลับไหลจนถึงตอนนี้นี่เป็นการปลุกที่อ่อนโยนไม่ใช่การช็อตอย่างฉับพลันการเตือนอย่างอ่อนโยนถึงสิ่งที่คุณรู้มาตลอด แต่อาจลืมไปชั่วคราว คุณอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในคุณภาพของแสงรอบตัวคุณในวันใกล้การเรียงตัวไม่เพียงแต่แสงทางกายภาพแต่แสงที่ละเอียดอ่อนที่แทรกซึมทุกสิ่งสีอาจดูสดใสขึ้นเส้นขอบชัดเจนขึ้นพื้นผิวหลากหลายขึ้นนี่ไม่ใช่จินตนาการเป็นการรับรู้ที่ปรับปรุงอันเป็นผลมาจากการยกระดับความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ คนโบราณกล่าวว่าระหว่างการจัดเรียงดวงดาวที่สำคัญเทพเจ้าเดินใกล้โลกมากขึ้นในแง่สมัยใหม่เราอาจกล่าวได้ว่ามิติที่สูงกว่าของจิตสำนึกกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้มากขึ้น จับต้องได้มากขึ้นมีการซึมผ่านได้มากขึ้นระหว่างอาณาจักรมีความง่ายมากขึ้นในการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ปกติแล้วอยู่เหนือการรับรู้ประจำวันของเรา นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการฝึกสมาธิการทำงานกับความฝันการสำรวจศิลปะที่เกิดจากการหยั่งรู้กิจกรรมใดๆที่ช่วยให้คุณเข้าถึงอาณาจักรที่อยู่เหนือความคิดเชิงเหตุผลจะมีพลังและเปิดเผยอย่างยิ่งในช่วงนี้ บางคนอาจประสบกับอารมณ์ที่เข้มข้นความสุขล้นเหลือความเศร้าลึกซึ้งความคิดถึงที่อธิบายไม่ได้อย่าตกใจกับสภาวะเหล่านี้พวกมันเป็นคลื่นบนพื้นผิวมหาสมุทรแห่งจิตสำนึกของคุณบ่งชี้ถึงการเคลื่อนไหวที่ลึกลงไปข้างใต้อนุญาตให้พวกมันไหลผ่านคุณโดยไม่ตัดสินโดยไม่ต้านทานการเรียงตัวสามเส้าไม่ได้สร้างสิ่งใหม่ในตัวคุณมันเพียงแค่เปิดเผยสิ่งที่มีอยู่แล้วมันเหมือนไฟฉายแห่งสวรรค์ที่ส่องสว่างแง่มุมของตัวตนคุณที่ปกติแล้วอยู่ในความสลัวของจิตสำนึกประจำวันสิ่งที่คุณเห็นอาจทำให้คุณแปลกใจแต่ในระดับที่ลึกกว่าคุณจะรู้จักความจริงของมัน นี่เป็นช่วงเวลาที่จะเชื่อในภูมิปัญญาโดยกำเนิดของร่างกายคุณในปัญญาตามธรรมชาติของจิตวิญญาณคุณคุณไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางการตีความจากภายนอกหรือการยืนยันเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับจักรวาลเป็นทางตรงส่วนตัว ใกล้ชิด ในขณะเดียวกันมีความงามในการแบ่งปันประสบการณ์นี้กับคนอื่นที่ตระหนักถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเช่นกันเมื่อจิตใจและหัวใจปรับเข้ากับความถี่ของดวงดาวเดียวกันจะสร้างสนามการสั่นพ้องที่ขยายออกซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกคน อนุญาตให้พลังงานนี้ทำงานในตัวคุณด้วยจังหวะที่สมบูรณ์แบบของมันเองสำหรับบางคนการเปิดเผยจะเกิดขึ้นทันทีและชัดเจนสำหรับคนอื่นๆจะเป็นกระบวนการค่อยเป็นค่อยไปของการคลี่คลายเหมือนดอกตูมที่เปิดช้าๆตามความร้อนของดวงอาทิตย์ไม่ต้องรีบไม่มีความล่าช้าเพียงแค่เวลาที่สมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการของคุณเอง จำไว้ว่าคุณเป็นมากกว่าร่างกายทางกายภาพของคุณมากกว่าความคิดของคุณมากกว่าอารมณ์ของคุณคุณเป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติที่มีแง่มุมที่ขยายไปไกลกว่าสิ่งที่เรารับรู้ตามปกติการเรียงตัวนี้กระตุ้นโดยเฉพาะแง่มุมที่ขยายเหล่านั้นของตัวตนคุณ ในวันข้างหน้าให้ความสนใจกับปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันความบังเอิญที่มีความหมายการพบกันที่ไม่คาดคิดความเข้าใจที่ผุดขึ้นอย่างฉับพลันการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนในคุณภาพของประสบการณ์ของคุณจักรวาลกำลังสื่อสารอย่างต่อเนื่องในภาษาของสัญลักษณ์รูปแบบและความรู้สึก เชื่อมั่นในเส้นทางของคุณแม้เมื่อคุณไม่สามารถเห็นขั้นตอนต่อไปได้อย่างชัดเจนเชื่อว่ามันจะเปิดเผยตัวเองในเวลาที่สมบูรณ์แบบการเรียงตัวนี้เป็นการเตือนถึงความแม่นยำที่ไร้ที่ติซึ่งจักรวาลทำงานความสมบูรณ์แบบที่ซ่อนอยู่แม้ในความโกลาหลที่ปรากฏ คุณกำลังถูกนำทางแม้เมื่อคุณไม่รู้ตัวคุณกำลังได้รับการสนับสนุนแม้เมื่อคุณรู้สึกโดดเดี่ยวคุณกำลังเคลื่อนไหวในความเร็วที่เหมาะสมพอดีสำหรับการเดินทางที่ไม่ซ้ำใครของคุณไม่สามารถเปรียบเทียบกับใครอื่น มีคุณภาพของพรในพลังงานนี้ที่เหนือกว่าหมวดหมู่ปกติของเราเรื่องดีหรือไม่ดีมันเป็นเพียงสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณต้องการตอนนี้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่สมบูรณ์แบบสำหรับวิวัฒนาการของคุณในช่วงเวลาเฉพาะนี้ของการเดินทางของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถเห็นท้องฟ้าในคืนของการเรียงตัวเนื่องจากเมฆตำแหน่งทางภูมิศาสตร์หรือสถานการณ์ส่วนตัวให้รู้ว่าพลังงานมีอยู่และใช้ได้คุณสามารถเชื่อมต่อกับมันผ่านความตั้งใจที่มีสติการจินตนาการการปรับเข้ากับภายใน มีความเรียบง่ายอย่างลึกซึ้งในช่วงเวลาแห่งจักรวาลนี้ความชัดเจนที่เป็นแก่นแท้เบื้องหลังความซับซ้อนที่ปรากฏในใจกลางของทุกสิ่งคือความจริงพื้นฐานคุณเป็นส่วนที่แยกไม่ออกของจักรวาลที่คุณกำลังพิจารณาดาวเคราะห์ไม่ได้อยู่เพียงแค่ที่นั่นพลังงานของพวกมันสั่นพ้องภายในตัวคุณเป็นคุณ ขอบคุณการมีอยู่ของคุณความตระหนักรู้ของคุณความพร้อมของคุณที่จะดำดิ่งลงในน้ำลึกเหล่านี้กับฉันด้วยกันเรากำลังมีส่วนร่วมในวิวัฒนาการที่มีสติมากขึ้นไม่เพียงแต่ส่วนบุคคลแต่ส่วนรวม ขอเตือนอีกครั้งว่าถ้าคุณต้องการที่จะลงลึกในความรู้นี้คลับสมาชิกของเราเสนอเนื้อหาพิเศษเกี่ยวกับการจัดเรียงจัดกรวาลเหล่านี้และความหมายที่ลึกซึ้งกว่าคุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนพิเศษนี้ผ่านลิงก์ในคำอธิบายเป็นวิธีที่จะสนับสนุนงานของเราในขณะที่ขยายจิตสำนึกของคุณเองด้วยเครื่องมือและความรู้พิเศษ ในชุมชนสมาชิกเราสำรวจวิธีปฏิบัติเฉพาะเพื่อทำงานอย่างมีสติกับพลังงานเหล่านี้พิธีกรรมส่วนตัวสำหรับแผนที่ดวงดาวที่แตกต่างกันและความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นว่าเหตุการณ์จักรวาลเหล่านี้มีปฏิสัมพันธ์กับเส้นทางที่ไม่ซ้ำใครของคุณอย่างไรเป็นพื้นที่ของการเติบโตที่เร่งตัวได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้แสวงหาที่จัดเรียงกับค่านิยมที่คล้ายกัน เมื่อสิ้นสุดวิดีโอนี้ฉันขอเชิญคุณสร้างพิธีกรรมส่วนตัวของคุณเองเพื่อให้เกียรติการเรียงตัวนี้อาจเป็นอะไรง่ายๆไม่กี่นาทีของความเงียบครุ่นคิดใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนหรือบางสิ่งที่ซับซ้อนกว่าด้วยองค์ประกอบที่สันพ้องกับการแสดงออกทางจิตวิญญาณเฉพาะของคุณสิ่งสำคัญไม่ใช่รูปแบบแต่เป็นความตั้งใจที่มีสติ ก่อนนอนในคืนของการเรียงตัวลองพิจารณาเขียนความตั้งใจที่สูงส่งที่สุดของคุณไม่ใช่ความปรารถนาของอีโก้แต่เป็นความใฝ่ฝันของจิตวิญญาณคุณมาทำอะไรที่นี่จริงๆคุณสมบัติอะไรที่คุณต้องการแสดงออกอย่างเต็มที่มากขึ้นของขวัญพิเศษอะไรที่คุณพร้อมที่จะแบ่งปันกับโลกเขียนโดยไม่เซ็นเซอร์ปล่อยให้ปัญญาที่ลึกที่สุดของคุณแสดงออก ตอนเช้าอ่านสิ่งที่คุณเขียนอีกครั้งคุณอาจสังเกตเห็นความเข้าใจความชัดเจนหรือทิศทางที่ไม่ได้มีอยู่ก่อนเก็บคำเหล่านั้นไว้พวกมันมีเมล็ดพันธุ์ของการคลี่คลายในอนาคตของคุณได้รับพลังงานจากการเรียงตัว จำไว้ว่าคุณไม่ได้แยกจากการเคลื่อนไหวของจักรวาลที่คุณสังเกตคุณเป็นส่วนที่แท้จริงของพวกมันเช่นเดียวกับที่พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณนี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของผู้สังเกตการและสิ่งที่ถูกสังเกตแต่เป็นการเต้นรำแห่งการสร้างร่วมกันของการมีส่วนร่วมอย่างมีสติ ขอให้การเรียงตัวสามเส้านี้นำมาสู่ชีวิตของคุณซึ่งสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณต้องการมากที่สุดในขณะนี้ขอให้คุณรับพลังงานนี้ด้วยการเปิดรับความตระหนักรู้และความกตัญญูและขอให้ผลของช่วงเวลาแห่งจักรวาลที่ไม่ซ้ำใครนี้ยังคงแสดงออกในชีวิตของคุณในทางที่สวยงามและเปลี่ยนแปลง พบกันในวิดีโอหน้าขอให้แสงแห่งตัวตนของคุณเองส่องสว่างเส้นทางของคุณ